สิ่งที่องค์กรต้องระวังในเรื่องของความยืดหยุ่นในการทำงาน หรือว่าความ flexible ให้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่พนักงานแล้วก็ผู้สมัครในยุคปัจจุบันเนี่ยมองหาบางคนอาจจะเริ่มงานไม่ตรงกัน เลิกงานไม่ตรงกัน พนักงานบางคนอาจจะสตาร์ทสักเช้าหน่อย บางคนอาจจะสตาร์ทเริ่มทำงานแบบจริงจังช่วงสายหรือช่วงบ่ายแล้ว ถามว่ามันผิดกฎขององค์กรไหมมันก็ไม่ได้ผิด แต่ว่าช่วงที่เครื่องติดของแต่ละคนน่ะ มันไม่ตรงกัน บางคนอาจจะเครื่องติดตอนที่อีกคนหนึ่งอยู่ในช่วงเขาอาจจะทำงานมาทั้งวันแล้ว หรือว่าบางคนมาปั่นงานตอนที่แบบเวลาใกล้เลิกงานแล้ว แต่ว่า อีกคนหนึ่งก็อาจจะเลิกงานไปแล้วทำให้การประสานงานกันระหว่างพนักงานด้วยกันเนี่ยหรือแม้แต่บางทีในทีมเดียวกันเนี่ยก็มีปัญหา ซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบถึง บรรยากาศภายในทีม บางคนอาจจะเหนื่อยจนเกินไป หรืออาจจะหมดไฟก็ได้ เราต้องปลูกฝังให้พนักงานแต่ละคนรู้ว่าเฮ้ยมันควรจะต้องมีความเกรงใจให้กันและกันมากหน่อย คือรู้สึกแบบนึกถึงคนอื่นให้มากขึ้น เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เราเห็นกันบ่อยๆ เลยก็คือเรื่องของความเกรงใจที่มีต่อกัน สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการหาผู้สมัครงานนะครับก็เข้ามาหาจากเว็บไซต์ jobbkk ได้นะครับมีทั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน เข้ามาหาด้วยการประกาศตำแหน่งงานว่างของคุณ หรือสามารถ search หาเรซูเม่ตามคุณสมบัติที่คุณต้องการก็ได้